สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแล้ว Channel ค่ะ โอ้โห นี่คือสภาพในช่วงบ่ายที่แท้จริงนะคะ ก็คือว่าเปื่อยสุดๆนะคะ วันนี้ได้เป็นวันหยุดหนึ่งวัน แต่ก็เป็นวันจันทร์อยู่ดีนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็มีความฝันว่าอยากไปเดินจตุจักรบ้างนะคะ นี่คือไม่ใช่รายการวันนี้ที่เราคอยแล้วมันรำพึงรำพันชีวิตนะคะ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาเจริญ ป้าหรอกจะมาแต่งหน้าไม่ใช่เลย ก็คือเอาของที่ซื้อมานานมากแหละช้อปปิ้งอะไรเงี้ยช้อปปิ้งเรื่อยเปื่อยมาแต่งให้ดูกันนะคะ เพราะว่าบางอย่างนะคะดิฉันก็ซื้อไว้แล้วก็เก็บนะคะ ซื้อไว้แล้วก็ดูเชยชมคนเดียวไม่เคยได้บอกใคร บางอย่างดีก็ลืมพูดบ้าง ลืมถ่ายรูปบ้าง ลืมอีนู่นอีนี่บ้างนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเอามาขุดให้ดูบ้างอะไรที่ซื้อมาแล้วก็แบบว่ายังไม่ได้ใช้สักทีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะจ้ามานิ่งๆเงียบๆในอยากแต่งก็แต่ง EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ช่างแม่งเถอะขี้เกียจนะเดี๋ยวทุกคนจะต้องมีมาเมนว่าอยากให้ทำสกินแคร์นะคะปัจจุบันนี้ใช้นะคะ Lancôme Genifique นะคะ Cool Rail สีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มมาก็คือมีคิวที่เป็นตัว dark spot นะคะใต้ตาคือเป็น Jurlique นะฮะแล้วก็มี เจลแต้มสิวไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เป็นสิวนะคะแล้วก็ยังมีตัวลบรอยสิวก็คือตัวเพริก้านั่นเองนะจ๊ะในบางจุดที่มันยังมีอยู่นะฮะก็ไม่รู้จะทำรวมสกินแคร์ไงเลยเพราะไม่ได้เชี่ยวชาญที่ใช้อยู่ก็คือใช้ด้วยความฟลุกและสึกดีนะคะก็ท่านี้แหละตามที่บอกไปรีกันเอาเองนะคะ recap กันเอาเองว่าใช้อะไรไปบ้างเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะ ยาวๆมากไม่มีหวือหวาไม่มีอะไรบ้าบอทั้งนั้นนะคะก็จะเป็นการพูดเรื่อยๆจริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่ทั้งหมดหรอกแต่แค่แบบว่าไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ให้ดูนะคะเราก็เป็นมนุษย์ทั่วๆไปที่ชอบช้อปปิ้งเลยเดือนเดือนหนึ่งก็จริงๆแล้วว่าตอนแรกตั้งเป้าปลายปีว่าจะช็อปให้มันน้อยลงท้ายก็คือซื้อเหมือนเดิมอันนี้เป็น La Roche-Posay นะคะตัวสิงจริงๆเขาเป็นสเปรย์ที่ไว้ฉีดอารมณ์ว่าระหว่างวันเพื่อควบคุมความมันแต่ว่าเราก็ชอบมันเพราะว่าใช้แล้วก็ไม่แพ้เลยของ La Roche ส่วนใหญ่ต้าไม่มีแพ้เลยนะคะวันนี้ก็จะฉีดก่อนแต่งหน้าฉีดหลังแต่งหน้าก็ได้แต่ปกติเวลาฉีดแล้วก็จะปล่อยให้มันแบบซึมๆเข้าไปต่อมาใส่คอนแทคเลนส์นะจ๊ะวันนี้ใช้คอนแทคเลนส์ของ Pretty Lens รุ่นFinal สีเทาซึ่งไม่ได้ใส่มานานมากแล้วนะไม่รู้ว่าจะยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนพอหลังๆอะติดใส่ของ Sweetie Lens อะไรพวกนี้ใช่ไหมพวก Kitty Kawaii พวกเลนส์รายวันอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างนิ่มมากแต่ว่าตัวPretty Lens เนี่ยมันจะมีบางรุ่นที่แบบแข็งอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะมันแล้วแต่บุคคลจริงๆว่าแบบเขาถนัดเลนส์แข็งเลนส์นิ่มบางคนใส่เลนส์นิ่มมากก็แบบไม่ได้ก็มีอย่างต้าไม่สามารถใส่รายวันได้แบบถ้าให้เลือกได้คือไม่ใส่เพราะว่ารายวันที่มันเป็นแบบใสๆนะไอตัว Fresh Look อะยังโอเคเพราะว่าพอมันพิมพ์สีลงไปอะมันจะมีความแข็งนิดนึงใช่ปะแต่ว่าตัวที่เป็นเลนส์ใสแบบพวก Bausch & Lomb หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเลนส์ใสๆเลยอะคือต้าใส่แล้วมันดูดกับลูกตาแบบดีจนเกินไปเว้ยแล้วเวลาเอาออกคือเอาออกไม่ได้แล้วแบบบีบจนตาแดงอะคือก็เลยแบบเลี่ยงว่าไม่ใส่แล้วก็เวลาใส่ปุ๊บรู้สึกแปลกๆทุกครั้ง ไม่ได้แปลกเรื่องรูปลักษณ์นะ แต่แปลกในเวลาที่เราแบบใช้ชีวิตอะ get ปะเออ มันเหมือนมันไม่ชินเหมือนมันใส่แบบที่มีสีมาเสมอ แล้วก็ชินกับเลนส์ที่มันมีความโค้งแข็งนิดนึง ไม่ชินกับเลนส์ที่มันนิ่มมากจนเกินไปอะเพราะว่าพอมันนิ่มมากจนเกินไปนี่ถอดไม่ออกแล้วมันดูดลูกตามาก มันชุ่มชื้นเกินอะไรเงี้ย ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นต้าใส่สีใสๆเนาะน้อยสุดก็จะเป็นพวกเลนส์ที่แบบเล็กกว่าตาจริงอะไรเงี้ย ทุกคนถามว่าวิธีการเลือกคอนแทคเลนส์เลือกไงก็ไม่มีวิธีการเลยเลยค่ะ ของนี้แม่งใช้ประสบการณ์มากๆ คือเราใส่บ่อยๆ เราจะรู้ว่าเราควรจะเลือกอะไร แล้วก็คนที่พื้นตาสีเข้มอย่างตา ไม่ใช่ว่าสักแต่จะดูให้อ่อนนะ แต่ว่าต้องดูว่าสีนั้นนะมันพิมพ์ลายหนาแค่ไหน ถ้าคอนแทคเลนส์มันพิมพ์ลายสีมาค่อนข้างทึบอะอันนั้นนะคือมีสิทธิ์ที่จะค่อนข้างชัดมากเนี่ยอย่างเงี้ยชัดแน่เห็นปะชัดแบบตาผีเลย ฉันชอบ ปกติประจำวันเลยอะต้าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะต้าจะติดใส่แว่นเมื่อกี้แหละ เราก็จะเริ่มในการเตรียมผิวกันก่อนนะจ๊ะ นี่นะคะคือ UV Expert Protection All Day Bright ของQ Place ที่เพิ่งไปภูเก็ตกับเขามานะคะ แล้วก็มันดีนะ มันใช้ได้เลยนะ แล้วเราลองใช้ไปคือวันที่ไปบนเรือยอชต์อะคือใช้แล้วทาไปประมาณ 2-3 ชั้น แล้วก็หน้าแต่งตั้งแต่เช้าเย็นๆอะมีมันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอะเฉยๆอะไม่ได้แบบว่าโอเวอร์ขนาดนี้ ตัวเนี้ยมันอารมณ์เป็นเหมือน tone up ซึ่งคนผิวเข้มอะทาได้เลยเพราะว่าอย่างต้าผิวประมาณ 2 สีกลางๆ ใช่ปะแล้วก็ต้านอนกับทายใช่ไหมทายเนี่ยเป็นคนผิวเข้มเลย อย่างชัดเจน ทายทาได้แล้วไม่ลอยด้วย แรก ๆ มันจะดูเหมือนขาวใช่ไหมแต่เดี๋ยวสักพักมันจะกลืนกลืนแล้วมันจะสว่างแบบแค่เหมือนเพิ่มไฟให้ผิว ต่อมาวันนี้เราจะใช้รองพื้น Laura Mercier ไม่ต้องบิดเสียงนะคะ นี่เป็นตัวรุ่น Flawless Lumiere Radiance นะคะ ดึงดึงดึงนี่ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้ต้าได้สีวานิลามานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วต้าต้องใช้แมคคาเดเมียนะ แต่กล่องมันเขียนแมคคาเดเมียใช่ปะอันนี้คือต้องขอบคุณลอล่านะคะเขาส่งมาให้ แต่ว่าอันนี้ข้างในมันเป็นวานิลา 1N2 นะ ก็ไม่มีตัวเลือกใดแล้ว ใช้ก็ได้จ้ะ ว้ายพี่ อ่ะทาไปจ้ารองพื้นรุ่นนี้นะคะเขาจะมาพร้อมคู่กับฟองน้ำเป็นรูปแบบนี้ ก็แปลกดีนะ ก็เหมือนแบบอารมณ์ว่าเขาทำมาให้แบบรับตรงนี้ตรงนี้ ขาวน้ำตาไหลปะเอาดีๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่มก็ได้ เพราะว่าเขาจริงตัวเนื้อ texture รองพื้นน่ะดีนะ คือมันจะค่อนข้างแบบปกปิดไปเลยอะไม่จริงๆอะเอะใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าทำไมแมคคาเดเมียมันขาวจังวะ เนี่ยเพิ่งมารู้วันเนี้ยว่าอ้าวมันคือวานิลาไอ้ห่าเอ้ยคือตัวรองพื้นมันค่อนข้างจะปกปิดแบบสูงมาก ถ้าใช้ในปริมาณที่เยอะกว่านี้นะ ดังนั้นใครที่ชอบรองพื้นปกปิดปกปิดอ่ะก็สามารถไปลองตัว Laura Mercier Flawless อันนี้ได้ แต่ว่าเนื้อมันจะดีมาก ใครที่ได้อยากได้ใส่บางๆอะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่าหนาหน่อย ไม่ใช่หนาแบบ texture หนานะหมายถึงว่าปิดเยอะหน่อย แล้วก็มันยังมีความเบาผิวอยู่ได้อะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยตอบโจทย์ เพราะว่าอันนี้พูดโดยการที่ดิฉันทามันไปขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ในวันนั้นก็ที่ภูเก็ตแล้วก็confirm ว่าเออมันดีจริง ฉันว่าฉันใช้รองพื้นอันอื่นทับด้วยไหม ฉันรู้สึกคลางแคลงใจที่มันขาวเหลือเกิน เอาถ้าถามว่าอะไรใกล้มือที่สุดตอนนี้ก็ Fenty จ้า เบอร์ 220 นะคะ การซื้อ Fenty สิ่งที่คุณ <laughs> พึงจะต้องระวังไว้ Fenty มีอัตราการผันผวนทางสีสูงมาก ดังนั้นให้เผื่อให้สว่างกว่าผิวสักประมาณ 1-2 stop นะคะ เพราะว่านางจะ oxidize กับผิวเราในระหว่างวันแน่นอน ไม่ต้องกลัว เป็นหมดทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้น ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมว่าแม่แก้เรื่องนี้ไม่ได้ แต่ว่าต้องยอมรับในผลว่ามันค่อนข้างปกปิดได้ดีมาก เนี่ยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้วเนี่ย ปกปิดดีมาก แต่นั่นแหละปัญหามันคือจุดนี้ แต่ลิป matte ลิปหมดอะไรแม่ทำดีหมดนะ แม่ทำแบบทำเลิศหมด เนี่ยเดี๋ยวทาไปสักพักเดี๋ยวรู้เลยว่ามันจะ oxidize ฉันว่าฉันกับ Pretty Lens ไปไม่ได้ด้วยกันไม่ได้แล้วเนี่ย ตาแดงแล้วฝั่งเนี้ย ฉันต้องโบกมือ bye bye น้องเขาเหรอ ขอลงรองพื้นให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ ไปเปลี่ยนคอนแทคเลนส์แป๊บนึงนะจ๊ะ กลับมาแล้วจ้ากลับมากับการมองไม่เห็นอะไรเลยจ้าเพราะว่าไปถอดคอนแทคเลนส์ออกไปหมดแล้วจ้ากลายเป็นคนแพ้ Pretty Law ไปแล้ว Pretty Lens เสียใจเพราะว่าจริงๆเลนส์เขาสีสวยมากเลยนะหรือเพราะว่ามันแข็งไปวะไม่รู้ไม่หาสาเหตุอะไรทั้งนั้นอะเลิกมาแล้วก็ใช้อันนี้เป็น Nick Can't Stop Won't Stop คอนซีลเลอร์ตัวนี้ปิดดีมากนะ แต่ว่าสิ่งที่แอบจะต้องระวังคือจะมีความแอบ oxidize นิดๆเช่นกัน ดังนั้นก็เลือกสีที่มีความขาวกว่าผิวสัก1 stop แต่นี้ยังไม่ oxidize น่ากลัวเท่า Fenty อะ Fenty คือ oxidize น่ากลัวสัส งานผิวของเราก็เท่าที่ดูจากกระจกตอนนี้ก็คือปิดกริบตรงอื่นไม่มีที่ว่างให้คอนซีลเลอร์แล้วจ้ะ ถึงเวลาทาแป้งนะคะ ก็ได้แป้งมาใหม่นี้เป็น IPSA นั่นเองนะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่แบบล่าสุดล่าสุดแป้ง foundation นะคะ ที่เพิ่งลงรูปไปเมื่อเช้าเลย แล้วก็คือด้านในมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบ2สี ก็คือเป็นเขาบอกว่าสามารถใช้เป็นแบบเฉดได้อะไรได้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกัน สีไม่ต่างกันมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มี applicator ที่มาด้วยกันจริงๆเราจะเลือกเป็นพัฟก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันขายแยกชิ้นกันหมด refill ตลับอะไรเงี้ย แต่ก็แปรงนุ่มมาก แทงไปลงผิวตรงๆเงี้ยยังไม่เจ็บเลยอะแล้วแปรงนี้ราคาแบบ 450 บาทเท่านั้น ซึ่งดีมาก วิธีการใช้ก็ดึงๆไปเลยนะคะ เขาจะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ไม่ได้ปิดแบบปิดเวอร์ขนาดนั้นอะแต่ว่าต้าก็ยังไม่ได้ลองใช้กับพัฟโดยตรงนะ แต่ว่าที่ใช้กับแป้งอะรู้ได้เลยว่ามันไม่ได้ปิดแบบขนาดนั้นเท่าไหร่ แป้งค่อนข้างมวลแบบเบามาก แล้วก็สบายหน้ามาก เอามา touch up ในระหว่างวันแบบเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็เขาบอกว่าใช้อีสีเข้มอันเนี้ยค่ะ มาแบบว่าเลยๆกรอบแล้วถามว่ารู้สึกเลยไหมคือโอเค ผิวจบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งตากันดีกว่าจ้า และงานตาของเราในวันนี้ Dior Backstage Eye Palette สี Amber จ้า ซื้อมาต้องแบบตั้งแต่วันที่ออกวันแรกแล้วนะ แต่ถามว่ากล้าแตะหรือยัง ยังจ้า ลายเลยทุกอย่างยังแบบอยู่ครบหมด คือแบบสีสวยมาก ของจริงสีสวยมา กมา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 กแล้วถามว่าสีแบบนี้ไม่มีเลย นี่แต่ก็มันสวยอ่ะ สรุปมาที่ complete look นี้นะคะ แต่ว่าต้าก็ยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะ แต่ว่าตาหายแดงละ ก็คือว่าการมีเพลงก็ดูรำคาญเหมือนกันนะ ก็คือว่าจริงๆเราคล้ายลุคอันนี้เลยว่ะ ที่ของฮูดา แต่ก็ในเมื่อ palette เป็นโทนแดงหมดเลยอะเดี๋ยวไว้คราวหน้าต้องลองแบบอย่างอื่นบ้าง แต่ว่าตอนนี้คิดได้เท่านี้ก่อน ก็จะเป็นแดงทองเหลื่อมๆ ลง eye primer ที่อยู่ในตลับไปก่อนได้เลย รอบนี้จะแบบไกลหน่อยนะ ไม่ได้ซูมเข้าให้เพราะว่า ขี้เกียจทุกคนน่าจะเห็นแหละ ลองดูลองดู ลองเห็นจากระยะไกลดู เวลาที่เราจะลงอายแชโดว์อะไรที่แบบต้องการเกลี่ยนะ แนะนำว่าให้ใช้แปรงที่มันแบบว่าพุ่มบานๆหน่อย มันจะได้เกลี่ยสีไป ทีนี้เราเป็นคนที่มีพื้นที่ในช่วงระหว่างตรงเนี้ยน้อยมาก ก็เป็นความบุญมีกำบัง อยากให้นัวก็ค่อยๆฝนไป ต่อมาเราจะลงสีน้ำตาลนะคะ ก็คือจะคัดเป็น crease ตรงช่วงนี้ตึ้งตรงช่วงวีด้านหลัง ก็คือเป็นน้ำตาลเข้มนั่นเอง ระวังหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำตาลนี้มันค่อนข้างเข้มมาก น้ำตาลแบบเข้มเกือบดำจริงๆแล้วต้องติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นก่อนนะ เดี๋ยวขอติดก่อนลืม พอแห้งนะคะ ก็ต่อจ้ะ ใช้สีน้ำตาลเข้มผสมกับสีที่เป็นแบบแดงๆน้ำตาลอ่อนที่มันอยู่ข้างๆกันนะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย เบามือนิดนึง แล้วก็ค่อยใช้สีน้ำตาลอ่อนตัวบน เก็บงานไปเรื่อยๆ จากนั้นใช้แปรงสะอาดอะไรเงี้ย หรือว่าติดสีหน่อยๆก็ได้ ในการเกลี่ยตรงช่วงนี้ ซึ่งวิธีการเกลี่ยนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้เอาแบบแตะแป้งหน่อย พวกแป้งฝุ่นทั่วไปอะไรเงี้ย แล้วก็ เกลี่ย มันก็จะนัวขึ้น ส่วนไหนที่รู้สึกว่าเกินไปให้เอาคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นเก็บได้เลย ที่ตาล่างนะคะ เราจะใช้ตัวสีน้ำตาล ติด glitter นิดๆ ทาลงไปยันหัวตาเลย จากนั้นแปรงชุบน้ำนะฮะ สีทองเลยจ้ะ ลามมายันใต้ตาเลย จากนั้นให้ใช้นิ้วนี่แหละดีที่สุดนะคะ นิ้วแล้วฉีดสเปรย์น้ำแร่ลงไป ให้นิ้วเปียกๆหน่อย จากนั้นจัดการสีตรงกลางที่สุดเลย ได้นะจ๊ะ แล้วก็แอบหน่อย แอบจิ๊บนิดนึงนะคะ ตัวสีส้มๆตรงกลาง ไม่ต้องชุบน้ำแล้วนะ เพื่อไล่มิติพิศวงนิดนึง จากนั้นก็ดูองค์รวมนะว่าเราสมดุลหรือยังข้างนี้ดีไม่ดีอะไรเงี้ยดูเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดขนตาให้เรียบร้อยถ้าไม่ติดก็แล้วแต่จ้ะแล้วแต่จะชอบนะคะต้าติดขนตาทั้งขนตาล่างขนตาบน ขนตาบนเป็นของขนตานะฮะ อันนี้ยี่ห้ออย่างนี้นะ ของขนตานะคะ ซื้อได้ใน IG ขนตา ขนตาล่างเป็นของ Baroctar นะคะ เป็นช่อ คิ้วเดี๋ยวเขียนให้ดูจะได้เลิกวอลแวร์นะจ๊ะ ขอไปติดขนตาแป๊บหนึ่งเพราะว่าใช้ขี้เกียจเล็งโฟกัส การแต่งหน้าที่แบบว่ายาวนานชิบหายเลยนะจ๊ะ วันนี้จะใช้ Anastasia นะคะสี Dark Brown นั่นเอง Anastasia ซื้อได้ที่ Sephora นะครับแล้วก็ Dior เช่นเดิม คือเราติด Backstage มาก รู้สึกว่าตอนแรกเป็นสิ่งที่ไม่ได้สนใจเลย Dior Backstage เนี่ย แต่สุดท้ายก็คือไล่เก็บจนจะครบแล้ว งงตัวเอง แล้วก็มาสคาร่าคิ้วเป็นมาสคาร่าปัดขนตาธรรมดา ยี่ห้ออะไรก็ได้ Anastasia ตัว Slim อันนี้ดีนะ ค่อนข้างชอบทีเดียวเรียวเรียวแหละ แต่ว่าถ้าให้เทียบกันก็เอเปอร์ก็ใช้ได้ แต่เอเปอร์ในไทยค่อนข้างหาซื้อยากเพราะว่าตัวเอตี้เขียนคิ้วนะ แต่อย่างอื่นเขามี การเขียนคิ้วเนี่ยในคลิปอื่นๆที่ไม่เขียนให้ดูเนี่ยเพราะว่ามีคลิปวิดีโอที่สอนเขียนคิ้วอยู่แล้ว ซึ่งเป็น 3 แบบ 3 สไตล์ด้วย ดังนั้นก็ไปดูในนั้นเอาได้นะฮะ คือมันเป็นเรื่องของการเสียเวลาในคลิปอื่นๆเพราะมันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรที่แตกต่างเลยก็แค่ใช้ดินสอเขียนคิ้ว ใช้ฝุ่นเขียนต่อแค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมาย ดังนั้นคลิปไหนที่ไม่ได้มีเขียนคิ้วให้ดู ก็แนะนำว่าให้ไปดูในคลิปสอนเขียนคิ้วที่เป็นเขียนคิ้ว 3 แบบได้เลย เพราะมันเป็นวิธีการเขียนที่เหมือนกัน คือดินสอมันก็จะได้ประมาณหนึ่งนะ ถ้าสมมติเรามีทางเลือกในการที่เราจะใช้อายแชโดว์เพิ่ม get ไหมแต่ถ้าสมมติว่าโอเค เรามีดินสออย่างเดียวก็ใช้ทรัพยากรดินสอให้คุ้ม ใช้แปรงหัวตัดธรรมดานะคะ แล้วก็ใช้ด้านสีเข้มในช่วงหาง สีอ่อนในช่วงหัว ทีนี้พอเราได้คิ้วแล้วเนี่ยคิ้วเราจะยังไม่คมขนาดนั้นหรอกค่ะ เราจะต้องอาศัยการตัดขอบคิ้วด้วยคอนซีลเลอร์เพื่อให้มันคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครที่ happy แล้วกับการ คิ้วฟุ้งๆก็แล้วแต่นะไม่ว่ากัน มันเป็นสไตล์ของแต่ละคน คอนซีลเลอร์นั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากมาย ค่อยๆแตะแล้วเก็บนะไม่ใช่แบบปื๊ด คิ้วต้าสองข้างตรงช่วงหัวมันจะไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครซีเรียสที่จะให้มันเท่ากันก็วัดให้มันดีๆ แต่ว่าเฉยๆ นี่ไม่ติด ก็คือก็พยายามให้มันดีที่สุดในการเกลี่ยให้เท่ากัน แต่ว่าด้วยโครงสร้างตามฐานแต่ละมนุษย์ใบหน้าคนนะมันค่อนข้างยากมากที่มันจะเท่ากันเป๊ะๆอะไรเงี้ย แต่ก็ทำให้มันดีที่สุดเนาะ จากนั้นก็ใช้มัสคาร่านะคะ ธรรมดาในการปัดเพื่อให้ขนคิ้วมัน ฟลูตรัง มัสคาร่าปัดขนตาธรรมดานี่แหละ มันช่วยต่อขนคิ้วให้ยาวขึ้นได้ดี นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เผ็ดๆยั่วๆถ้าใส่คอนแทคเลนส์ก็จะแบบสายฝอหนักขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ถ้าไม่ใส่เนี่ย ตาดิฉันก็ดำดำมากนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยจ้าตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราไปปัดแก้มกันดีกว่า แต่งหน้าทาปากนะจ้า ไปจ้า ตุยเวอร์ค่ะเมื่อกี้ พูดมาตั้งนาน ไม่ได้เสียบไมค์ เดี๋ยวเราใส่คอนแทคเลนส์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่รุ่นKitty Kawaii นะคะ Mini Sheer Grey ซึ่งถ้าคนอื่นใส่ก็จะเป็นสีเทาที่สุกสว่างมากสวยงาม แต่ทางเราใส่แล้วก็ ออกสีแค่นี้จ้ะ ตาเข้มมากจริงๆ แต่ Mini Sheer Brown สีน้ำตาลสวยมาก สวยมาก confirm มาเรามา shading ดิ้งดิ้งดิ้งกันเถอะ อันนี้วันนี้เราจะใช้ Bobbi Brown นะคะ Bronzing สี Golden Light หรือสีเบอร์1นั่นเอง ตอนนี้ไม่มี bronzer ในใจเลยอะแบบไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดี ไม่มี shading ดิไม่ใช่ bronzer ไม่มี shading ในใจเลยอะใครมีอะไรแนะนำบ้างไหมแบบหรือว่าใช้บ่อยจนไม่รู้จะอะไรดี คือมันเหมือนแบบอะไรก็ได้อะแต่มันไม่ได้มีแบบว่า my favorite อะไรอย่างนั้นอะเออมันไม่ได้แบบ my favorite shading อะไรเงี้ยไม่มีอะใครมีปะบอกหน่อยดิ ตรงแก้มอาจจะแบบหนักหน่อยเพราะว่าวันนี้เราอยากได้fierce fierce แต่ข้อดีของไอตัว shading อันนี้ของ Bobbi Brown คือสีมันโอเคเลยนะ สีมันจะแบบติดโทนน้ำตาล น้ำตาลไม่เหลืองน้ำตาลไม่ส้มอะซึ่งดีมาก แล้วก็เวลาทามาก็จะอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่ได้เข้มมากจนเกินไป ค่อยๆแบบ up ได้อะไม่ได้แบบว่าปื้ดเดียวแล้วจบเลยกำลังคิดว่าเออที่หน้ามันแบบบวมๆเพราะว่าอะไรวะ เพราะเรากินเค็มแน่เลย ทฤษฎีอะไรไม่รู้ ทฤษฎีเข้าข้างตัวเองใช่ไหมวิธีการ shading ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะคะ ดูจุดบกพร่องของตนเอง เป็นคนจมูกไม่โด่งก็งัดตรงนี้หน่อย เน้นตรงปลายหน่อยเป็นคนจมูกโด่งแล้วก็ปัดเบาๆ แล้วก็ไปเน้นตรงจุดอื่นอะไรก็ว่ากันไป อย่าลืมแบบเชื่อมสัมพันธภาพทำไมตรีกับตรงคิ้วนิดนึง อะไรวะ ปัดแก้มกันวันนี้ใช้อะไรดีอ่ะ คือช่วงนี้ติดที่ปัดแก้มพวกแบบ drugstore ถูกๆมากเลย เพราะรู้สึกว่าเขาทำสีแบบน่ารักอะไรเงี้ย อย่างเช่น 4U2 Golden Rose แล้วก็ สาสีอ่ะ เออเฮ้ยชอบมากเลย พกต้าจะพก Golden Rose เบอร์น่าจะ 14 นะ กับสาสีเบอร์ 4 แล้วปัดคู่กันบ่อยมากช่วงนี้ปัดเกือบทุกครั้งที่แต่งหน้านะ ก็จะเห็นสีแก้มเหมือนกันหมดทุกรอบ เพราะว่าสีมันสวยนะทุกคน มันดีอยู่เด้อ เอ้ยมันดีอยู่เด้อ blush on นี่แบบเดี๋ยวนี้ราคาแบบไม่กี่ร้อยก็ทำออกมาดีมาก แล้วก็แปรงปัดแก้มที่ยังรู้สึกว่าก็ the best อยู่ก็คงจะเป็น Real Technique ตัวที่เป็นเบอร์อะไรไม่รู้อะแต่เป็นอย่างเงี้ย แปรงมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> อธิบายไม่ถูกว่ะ สีดีมาก ดูดิ แค่แบบนิดเดียวเองนะ ต้องเคาะนะ นี่ต้องเบี่ยงแปรงด้านที่มีนี่ออกเพราะว่าสีมันชัดมาก แตะครั้งเดียวปัดได้สองข้างไปเลยจ้า คือแปรงตัวเนี้ยเหมือนมันทำด้านเฉียงมาแบบเข้ากับมุมแก้มพอดีเลยแล้วเราก็เลยชอบมาก คือคิดไว้แล้วแหละว่าอยากเชื่อม bronzer ตรงนี้สักนิดนึง คือ bronzer กับ shading อะแยกกันนะ ตั้ง mindset ใหม่ shading คือทำให้บริเวณใบหน้าเล็กลง bronzer คือการเพิ่มให้ผิวบริเวณนั้นมัน glow ขึ้น get ไหมคนละเรื่อง bronzer ส่วนใหญ่จะมี shimmer นะคะ ไม่ได้บอกทั้งหมด ส่วนใหญ่จะมี shimmer แต่ว่า shading มันจะเป็น matte ด้านๆไปเลย เพราะมันเป็นแค่การเก็บเงา ซึ่งตอนนี้เราจะใช้ bronzer นี่นะคะ เราจะใช้อันนี้เป็น Becca Chloe and Malika นะคะ ที่เราเคยถ่ายรูปกับคุณน้อยหนึ่ง เราจะใช้สีริมนี้ ตุ๊ตุ้ง แล้วก็ปัดปัดอารมณ์ว่าเชื่อมในช่วงระหว่างที่เป็นแบบ shading เมื่อกี้กับ brush on มันจะไม่ได้เป็นสีเดียวแล้ว มันจะค่อยเหมือนแบบค่อยไต่ระดับ มันจะดู pro ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือ เราจะดูนัวขึ้นโดยที่เหมือนแบบ เอ้ย แก้มเธอมีสีอะไรบ้างอะที่เหลือเราก็เอามาแอบปัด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 ตรงนี้ได้ให้มันแบบ glow ได้ จากนั้นไฮไลท์ลูกรักที่สุดในโลกก็คือ Dior นะคะ Dior Backstage เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวให้ดูดึง น้องหลุดออกมา เสียใจมากมีแต่คนแนะนำว่าให้แปะกาว คือแบบทุกคน inbox มาแบบแปะกาวแปะกาว แล้วเมื่อวานเจอพี่ที่แบบสนิทกันเขาบอกว่าเขาก็เคยหลุดแล้วมันจะต้องทากาวข้างในไว้ตรงแพนแบบเฮ้ยแม่ทำใจไม่ได้ ใช้นิ้วใช้อะไรก็แล้วแต่เธอ โหนกคิ้วขาดไม่ได้เด้อ ทีนี้มาถึงตรงช่วงแก้มมาต้องใช้แปรงหน่อยแหละ ทีนี้เราจะไม่ใช้ Dior นะคะ แต่เราว่าจะใช้กับ เอ้ย เราจะกลับมาใช้ตัวมาริกาอันนี้เหมือนเดิม ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้สีส้มๆอะไรพวกเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงมันเนี่ยผสมกันนะคะ แปรงอันนี้เราใช้เป็นแปรงพัดแบบเล็ก ซึ่งมันเป็นของ Seven Face ที่มีขายที่เกาหลี คนถามมาเยอะมาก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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวปีนี้นะคะ ต้าบินไปเกาหลีแล้วเดี๋ยวจะซื้อมาขายนะคะ เพราะทุกคนดูอยากได้เหลือเกิน ได้ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนหิ้วมาขายเองฉันจะทำสิ่งนั้นเอง อู้หูแม่ที่สุดปะ โอ้ เออนี่เขาก็จะมีแบบว่าบางคนรู้สึกแบบบางคนแบบ การปัดไฮไลท์แบบนี้มันสวยเหรอครับ ใช่ สวยในโลกของฉัน ฉันจะทำไม อุ๊ย ความเลย คือรสนิยมอะเนาะพูดกันยาก เหมือนหล่อนชอบกินก๋วยเตี๋ยว ฉันชอบกินหมูกระทะก็ whatever ไม่มีใครผิดหรอก จะแต่งหน้าสายฝอสายเกาแต่งไปเถอะอยากแต่งอะอย่าไปแบบอ๋ออันนี้ผิดหลักเกณฑ์ทำไม่ได้ อุ้ยการแต่งตาแบบนี้ไม่ได้ การแต่งหน้าคือความสนุก อย่าไปอะไรกับมันมาก ชีวิตเราเครียดมากพอแล้วเอาจริง ปล่อยวางสักเรื่อง อย่างเช่นเรื่องแต่งหน้า แล้วก็ทฤษฎีที่ว่าแต่งหน้าสวยไปให้ผู้ชายดูอะคือ เลิกก่อน กูแต่งหน้าให้ตัวเองดูจ้ะสวยอยู่คนเดียว ผู้ชายบอกไม่สวยกูก็สวยเพื่อให้ธรรมชาติขึ้นก็เอาแปรงที่แบบว่า ติด brush on อันเดิมนี่แหละมาเทปๆวันนี้เราจะลองลิปของใหม่เพราะว่าเราอะอุตส่าห์แบบว่าเดินเดินอยู่แล้วก็ลองลองแล้วก็อุ๊ยอยากได้แล้วก็เป็นปรากฏการณ์มากว่าโพสใน story IG บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยแล้วก็ซื้อมา2แท่งนั่นคือ L'Oreal Infallible ที่เป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยคือสีมันสวยมากเลยแล้วพอโพสเสร็จปุ๊บทุกคนก็แบบพี่มันไม่รอดอ้าวแต่กูซื้อแล้วแล้วซื้อมาเสร็จปุ๊บซื้อด้วยความรู้สึกว่าอ๋ออุตส่าห์ลดราคาแบบตอนนั้นซื้อเท่าไหร่วะ200อีกคนนึงส่งมาแต่หนูซื้อที่จุดๆเหลือ100กว่าบาทเสียอ้าวกูซื้อแพงการซื้อของที่แพงกว่าคนอื่นถือว่าตุยฉันน่ะก็รู้สึกว่าฉันชอบสีนี้นะ หรือว่าอันนี้ดิ คือมันก็เป็น Pro Matte ทั้งคู่อะแต่เหมือนแบบอันนี้มีกลิ่นช็อกโกแลตมั้งหรือเราลองทาช็อกโกแลตก่อน844ถ้าไม่ได้ค่อยทับตัวอีกสีหนึ่งนะ กลิ่นช็อกโกแลตแบบน่ากินแบบน่ากินมากแบบ อยากจะควบไปทั้งแท่งเลย ป่วยปะพาฉันส่งโรงพยาบาลหน่อย เนื้อเจ้มจนดีนะแต่หอมช็อกโกแลตมากอะอยากแดกในกล้องคือป่วยไปของจริงก็ป่วยไป <laughs> ไม่ใช่ในกล้องอย่างเดียวหรอกแต่ว่านี่ชอบนะสีมันดูกลายเป็นสีเนื้อก็ผิวไปเลยอะ แต่ไม่มีใครเข้าใจกูหรอกกูว่ากูเติมดีกว่าเมื่อกี้เบอร์844อันนี้เบอร์358นะ ทาฟันทางไง เออก็ดีขึ้น แต่แนะนำว่าก็ให้ทาเบอร์358ตั้งแต่แรกก็คือจบเลยได้ไหมแม่เอาไงได้วัฒนิกาเวอร์โอ้แต่สีเหมือนคุณแพรเลยว่ะแต่คุณแพรไม่ได้ใช้เส้นนี้นะ โอเค finish look วันนี้นะคะเดี๋ยวไปทำผมทำเผ้ากันจ้า อ้าวงงไปหมดแล้วจ้า <laughs> อยู่ดีๆนะคะพอใส่วิกปุ๊บก็ตอนแรกแบบเอ๊ะจะใส่อะไรนะตอนแรกจะผมจริงรวบๆไปแต่ว่าสุดท้ายก็คือใส่วิกก็ได้นะไม่ได้ใส่วิกอันนี้นานมากแล้วแล้วก็ได้ลุคที่แบบอะไรอะไมล่าเหมือนอะไรนะเมล่าป่ะแต่เมล่าผมสีแดงนี่มันผมสีเทาไม่รู้อะได้ลุคอะไรไม่รู้แต่ว่าก็เข้ากันดีนะแล้วก็ plan year คราวหน้าถ้าทำผมสีขาวได้ก็น่าจะแบบแซ่บอยู่นะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะดูไปแล้วก็เปิดไปเพลินๆเปิดไปด้วยถูบ้านไปด้วยหรือว่าเปิดคลิปนี้ไปด้วยแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยนะคะเพลินๆหรือว่าแต่งหน้าตามๆกันไปนะคะเป็นคลิปเรียกว่าเป็นอยากแต่งก็แต่งแบบวันหยุดแล้วกันเนาะสนุกสนุกไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรมากมายนะคะเปิดฟังไปเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ทั้งเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวต้องมีคนถามวิกซื้อที่ไหนนะคะวิกอันนี้เนี่ยสั่งมาจาก AliExpress ถ้าจำไม่ผิดนะมาจาก AliExpress นะคะก็ไปหากันเอาเองมันมีหลายร้านมากๆถูกใจราคาร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นนั่นแหละแล้วก็เป็นวิกแบบตะข่ายนะคะมันก็จะเนียนหน่อยอันนี้ตั้มไม่ได้ติดกาวนะถ้าติดขี้เกียจติดอะติดแล้วก็ต้องแบบเอาน้ำยาแล้วออกขี้เกียจมากนะคะส่วนวันนี้ทั้งเราต้องขอตัวลาไปแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับ Forever ฉันเป็นชากิล่าแล้ว Forever <laughs>